คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับไปกันที่ชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะทิศทางของการนำแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ต้องฝ่าฟันแล้วก็เดินหน้าตามโมเดลชายแดนสะอาดมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าควบคู่ไปกับการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชายแดนและชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีค่ะก็มีความชัดเจนของโมเดลระดับประเทศวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงความชัดเจนนี้กันนะคะกับทางด้านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีสวัสดีค่ะท่านดร.คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าจะพูดถึงความสำเร็จเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางด้านของแรงงานแล้วก็โควิดพูดได้เต็มปากไหมคะวันนี้ชายแดนจันทร์เราทำได้
คือต้องบอกยอมรับว่าคืออย่างที่ผมออก NBT มาโดยตลอด แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้จันทบุรีเราคิดระบบโมเดล
ค่ะ
ของภาคเอกชนกับภาคราชการใช้ในระดับประเทศได้ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเราประสบความสำเร็จ แล้วก็ด้วยเหตุผลและหลักการพร้อมทั้งปัจจัยเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเองหมด ตั้งแต่เริ่มเป็นโควิด แล้วก็เราพยายามทำเรื่องแรงงานสะอาด ให้ชายแดนสะอาดแรงงานสะอาดนะครับ
ค่ะทีนี้คำพูดที่ติดหูดูเหมือนว่าทุกวันนี้ไม่เพียงแค่ในจันทบุรีเท่านั้นรวมไปถึงพื้นที่ตามแนวชายแดนและการพูดคุยกันของคณะรัฐมนตรีก็มีการพูดกันด้วยนะคะถึงคำว่าแรงงานสะอาดชายแดนสะอาดตรงนี้แหละค่ะอยากให้ท่านช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าโมเดลที่เราทำมาตลอดช่วงที่เราเจอโควิด สิบเก้า จนกลายมาเป็นคำว่าแรงงานสะอาดชายแดนสะอาดเราวางมาตรการวางโมเดลนี้ไว้ยังไงอะค่ะ
จะต้องต้องนำเรียนว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราเริ่มมีโควิดระบาดเนี่ยเราใช้โมเดลระบบของการป้องกันโควิดแต่เศรษฐกิจต้องเดินไปให้ได้พอหลังจากนั้นไม่นานประมาณแปดเดือนเนี่ยมันก็ไม่หายสักทีหนึ่งเราก็ต้องมาใช้โมเดลที่สองใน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 หนึ่งปีในรอบหนึ่งปีที่โควิดระบาดรอบสองเนี่ยเราก็ใช้กันว่าป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็ช่วยกันฆ่าโควิดให้ได้ก็คือต้องต้องใช้ระบบนี้แล้วเพื่อเพื่อกระตุ้นความเข้มแข็งของคนที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองพอ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามองว่าพอมาระบบสามเนี่ยพอมาระยะที่สามเนี่ยทำให้เราเห็นว่าพอรอบสามเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันอย่างจริงจังเต็มที่เนี่ยเราก็จะลำบากเพราะว่าเราก็ต้องใช้โมเดลที่สามเนี่ยจะเป็นโมเดลที่เรามองถึงสู่อนาคตยุทธศาสตร์สู่อนาคตว่ายังไงนะเศรษฐกิจต้องเปิดให้ได้ประเทศก็ต้องเปิดให้ได้ก็คือเราใช้ระบบของเอ่อต้องฟื้นฟูพื้นที่เศรษฐกิจแล้วต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้อันนี้คือที่มาของแรงงานสะอาดชายแดนสะอาดเพราะว่าถ้าเราเปิดพื้นที่แล้วเนี่ยแรงงานจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่เราต้องป้องกันเรื่องของแรงงานด้วยที่จะไม่สะอาดคือ
ค่ะ
ป้องกันโควิดกับแรงงานด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมด แต่ว่าแรงงานที่อยู่กับเราให้การบริการให้การดูแลเรื่องเศรษฐกิจช่วยเหลือเรื่องการสร้างเศรษฐกิจเนี่ยไม่สะอาดไม่เกิดประโยชน์มันก็จะเป็นรูปแบบของน้ำสะอาดที่บริสุทธิ์อยู่ในแก้วแต่เราเอาน้ำแข็งอ่ะที่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองของน้ำอ่ะแล้วเอามาทำน้ำแข็งแล้วก็เอาน้ำแข็งนั้นมาใส่ในแก้วเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะสร้างเศรษฐกิจหรือต้องใช้ต้องมีพวกเขาที่มาร่วมกันสร้างเศรษฐกิจในการใช้แรงงานเนี่ยมันก็ไม่สะอาด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือที่มาของเราบอกว่ายังไงซะรัฐบาลกระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องมีวัคซีนให้กับแรงงานด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยได้ประกาศชัดเจนว่าต้องมีวัคซีนเอ่อตอนนี้จัดวัคซีนให้ฉีดกับแรงงานแล้วตอนเช้าก็มีข่าวทุกช่องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องฉีดวัคซีนให้กับแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหนไม่ว่าจะถูกหรือผิดต้องต้องฉีดให้เขาหมายถึงว่าเข้ามาถูกหรือผิดต้องฉีดให้เขาก่อนเ
อื
ค่ะ
พื่อที่จะเป็นทางในการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์ครับ
ม
ค่ะ นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นโมเดลที่เราได้วางเอาไว้ ทีนี้อีก step หนึ่งวันนี้เป็นวันเริ่มแรกของการจัดตั้ง One Stop Service เพื่อที่จะขึ้นทะเบียนแรงงานที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และอีกก้าวต่อไปก็คือในเรื่องของการนำแรงงานเข้ามา ก้าวต่อไปก็คือการที่จะเราเปิดด่านชายแดน ท่านคิดว่าก้าวระยะต่อไปนี้วาง step เรื่องของการก้าวเดินชายแดนไว้ยังไงต่อคะ
คือครับก็คือหลังจากเปิดขึ้นทะเบียนแรงงานเนี่ยตอนนี้ อุปสรรคปัญหาก็มีเรื่องของขั้นตอนที่ยังซับซ้อนนิดนึงคือพรุ่งนี้จะเชิญท่านจัดหางานได้มาพูดคุยเพื่อลดขั้นตอนเพื่อจะต้องระดมคนที่อยากตอนนี้คนอยากมาขึ้นทะเบียนเยอะมากแต่ว่าในขั้นตอนเนี่ยมันจะล่าช้านี่ได้คุยกับท่านจัดหางานและให้ทีมเลขาทีมทำงานหน้างานได้คุยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้สบคชุดใหญ่เนี่ยได้อนุมัติแล้วในการนำเข้าแรงงานของจังหวัดจันทบุรีประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน คนถึง สองหมื่น คน
ค่ะ
แล้วก็ไอ้จังหวัดต่างๆอีกในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เราได้พูดคุยในเบื้องต้นกับผู้ว่าการจังหวัดพระตะบองแล้วเพราะแรงงานเราส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่จังหวัดพระตะบอง
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยวันอังคารเนี่ยจะเข้าครม.อนุมัติถ้าครม.อนุมัติเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจกลอคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเนี่ยเจ้านำเรียนท่านผู้ว่าว่าต้องขอหนังสือท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยถึงผู้ว่าพระตะบองผู้ว่าไพลินเพื่อทำแจ้งให้เขาทราบว่าเราจะต้องเราเปิดเรื่องนำแรงงานของกัมพูชาที่จะเข้ามาเป็นจำนวนอย่างมากมายซึ่งผู้ว่าพระตะบองเนี่ย ก็ได้พูดถึงกับหน่วยราชการที่อยู่ชายแดนของเขาแล้วนะว่าให้เตรียมในเรื่องการรองรับเรื่องพวกนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของความมั่นคงเนี่ยก็ได้คุยกับการประสานงานกับหน่วยประสานงานกับทางทหารมาแล้วว่าช่วงนี้ต้องอย่าให้คนกัมพูชาเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาในช่องธรรมชาติอย่างเด็ดขาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเปิดชายแดนแล้วนะครับนี่ก็คือ
ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่เราเราได้วางระบบสเต็ปงานไว้ครับ
อืมทีนี้ถ้าเกิดเราจะมองถึงความสำเร็จความสำเร็จสุดท้ายของเราที่เราจะได้ความภาคภูมิใจคือการเปิดประเทศอย่างเสรีเหมือนอย่างที่เราเป็นมาหรือว่าความสำเร็จในการที่เราสามารถควบคุมโรคแล้วก็เดินหน้าธุรกิจไปได้ท่านมองในมุมไหนคะ
ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าทุกส่วนเนี่ยต้องควบคู่กันไปให้ได้ในขณะเดียวกันเราต้องมีรูปแบบของเราที่ชัดเจนวันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าจังหวัดจันทบุรีที่อำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาวในนามของสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมทั้งกระบวนการของนโยบายของท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอทางสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ส่วนความมั่นคงเนี่ยได้บูรณาการกันอย่างแท้จริงในการตรวจ เอ ที เค ให้กับแรงงานที่มีอยู่ในพื้นที่ทุกเจ็ดวันแล้วเราได้ปฏิบัติเรื่องนี้มาเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วนะครับแล้วก็แรงงานแล้วก็ร้านค้าที่อยู่ตามแนวชายแดนเราทำเป็นตัวอย่างเลยนะครับของช่องสวนส้มของช่องบ้านแหลมช่องผักกาดเนี่ยซับตะลีเนี่ยเราตรวจทุกเจ็ดวันตอนนี้เราสบายใจมากเป็นเรื่องที่เป็นความสะอาดมากแล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราสำคัญที่สุดก็คือถ้าแรงงานเราสะอาดเรามีโมเดลแล้วเนี่ยเราจะเปิดประเทศอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายเราสามารถดำเนินการได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีรูปแบบมีโมเดลมีในเรื่องของขั้นตอนระบบเราทำเซตได้หมดหมดแล้วเพราะว่าเราผ่านงานใหญ่มาหลายงานแล้วนะครับ
ค่ะ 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 วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะคะได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับโมเดลชายแดนนะคะที่จะทำให้โควิดนั้นจางลงแต่ว่าเศรษฐกิจนั้นก็ต้องเดินหน้าควบคู่กันไปด้วยเราคาดหวังนะคะว่าทุกอย่างนั้นจะกลับคืนเข้ามาโดยเร็วแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรหน่วยงานทุกๆภาคส่วนที่อยู่พื้นที่ชายแดนด้วยขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์พื้นที่ชายแดนที่ก็เป็นอีกหนึ่ง step นะคะที่เรากำลังจะก้าวต่อไปหลังจากที่วันนี้นะคะเราได้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าววันต่อไปเราจะนำแรงงานเข้ามาและในวันต่อไปเราจะเปิดชายแดนค่ะ
ใช่ค่ะ